รายการพอดแคสต์ supersub Thailand นะ พบกับผมตีบางพลีนะ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับ กับแคมป์หน้านักรบเซไลเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ กับบอสเอกณัฐกรพัฒนชัยกุลนะครับผู้อำนวยการของสโมสรนะ สวัสดีครับบอสเอกครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ อ่า เห็นล่าสุดทีมก็เตรียมทีมกันต่อเนื่องเลย ล่าสุดไปอุ่นเครื่องก็บุกไปชนะขอนแก่น เอฟ ซี สี่หนึ่ง โอ้ ยังไงบ้างฮะในช่วงนี้แล้วกับไทม์ไลน์ที่
ครับ
ฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับเอยแชมเปี้ยนส์ลีกเอยมันชัดเจนละว่ากำหนดการมันออกมาหมดละ ทีมเดินหน้ากันยังไงต่อบ้างครับ
ครับ ครับก็ณเวลานี้ทีมเรา เอ่อกำลัง ต้องถือว่าเป็นการฝึกซ้อมค่อนข้างหนักหน่วงแล้วก็ตระเวนอุ่นเครื่องกับทีมที่ มีศักยภาพที่เหนือกว่าโดยเฉพาะทั้งสนามทั้งรูปแบบการเล่นนะครับ เพื่อที่จะให้เด็กๆเด็กทุกๆคนซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ยี่สิบแปดคนเนี่ย
ครับ
เป็น คนที่พร้อมที่จะลงสนาม นะครับเพราะว่า บอลแชมเปี้ยนลีกเนี่ยค่อนข้างเตะถี่รวมไปถึงเรามีเอฟเอคัพด้วยดังนั้น เราคงไม่มีแค่สิบเอ็ดตัวจริงนะครับแต่ผู้เล่นเรามีถึงยี่สิบแปดคนที่เอาไปใช้ดังนั้นผู้เล่นยี่สิบแปดคนมีโอกาสลงสนามทุกคน
ครับ
สามารถผลัดเปลี่ยนกันได้ทุกคนในในเวลานี้ครับ
อืม อ่า แผนงานต่อจากนี้ล่ะฮะ ในช่วงประมาณราวๆสองสัปดาห์ อ่ะ ประมาณนั้นไม่เกินนั้นก็จะเริ่มแข่งขันอย่างเป็นทางการเต็มรูปแบบกลับมาอีกครั้งหนึ่งละ
ครับ ครับก็อย่างที่บอกครับว่าเรา
มีอุ่นเครื่องอีกเยอะไหมตอนนี้
เราเหลืออุ่นเครื่องอยู่อีกสองแมตช์นะฮะอีกสามแมตช์ด้วยกันเดี๋ยววันวันนี้เราจะไป วันพรุ่งนี้นะฮะเป็นวันอาทิตย์เนี่ยเราจะไปที่อุดรจะไปอุ่นเครื่องกับอุดร
ครับ
เอฟ ซี
ครับ
นะฮะแล้วก็ วันพุธพุธที่จะถึงนี้แล้วนะครับเราก็จะไปอุ่นเครื่องกับสุโขทัย
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็วันสุดท้ายในการอุ่นเครื่องกับทีมใหญ่ก็คือวันที่สามสิบ เราก็จะไปเดินทางไปอุ่นเครื่องที่ขอนแก่น กับทีมขอนแก่นยูไนเต็ด
ครับ
นะฮะซึ่ง
อืม
ในการอุ่นเครื่องสามเกมนี้เราจะ ใช้ตัวผู้เล่นที่แตกต่างกัน
ครับ
นะฮะสมมุติสมมุติจะสมมุติเกมว่าเราจะไปพบกับทีมเชียงรายเราจะใช้ใคร เราจะพบกับทีม ในแชมเปี้ยนลีกเราจะใช้ใครซึ่งในแชมเปี้ยนลีกแต่ละทีมเราก็ผู้ตัวผู้เล่นก็ใช้ไม่เหมือนกัน นะฮะเพื่อที่จะให้มีความหลากหลายในการเล่นนะครับเพื่อให้การจับทางในการเล่นของแต่ละทีมเนี่ย
อ๋อ
เข้าใจทีมเราได้ค่อนข้างยากขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งก็ต้องลองลองลองดูครับว่า ตามถ้าตามรูปแบบนี้คิดว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดในการอุ่นเครื่องนะครับก็โดยเฉพาะใกล้ๆแมตช์เนี่ยเราคงอาจจะไม่ได้ขนตัวผู้เล่นไปเอาอุ่นเครื่องไปทุกๆคน
อืม
ครับแล้วก็จะสลับตัวผู้เล่นไป
ก็สลับสับเปลี่ยนไป อืม ตามความเหมาะสมตามสถานการณ์ที่ที่เราเอ่อจำลองไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
อ่ะกับเกมวันที่สามซึ่งเป็นการ comeback นัดแรกอย่างเป็นทางการฮะสามกุมภาพันธ์เจอโอ้โห big team อืมยังไงบ้างมีการวางแผนเตรียมความพร้อมยังไงน่าเสียดายเหมือนกันนะที่มันต้องเป็นการเตะแบบสนามปิดอ่ะ
ครับ ครับ ซึ่งเราก็ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของการอุ่นเครื่องเตรียมมาว่าเรามีสิบเอ็ดตัวจริงในการเล่น แชมเปี้ยนลีกตัวไหนแล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงในการเล่น กับ เชียงรายยังไงบ้างนะครับซึ่งถามว่า โอกาสในการแข่งเนี่ยแน่นอนนะฮะเป็นสนามปิดแล้วก็เวลาบ่ายสาม ในข้อข้อได้เปรียบตรงนี้เราจะเป็นข้อได้เปรียบในการเล่นกับทีมใหญ่ที่แชมป์แชมป์แชมป์ลีกที่เชียงรายครับ
ครับ
แล้วก็แน่นอนครับหลังจากที่เชียงรายเนี่ยเราต้องไปเจอกับแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นความสำคัญที่สุดของเราเนี่ยในวันที่หกหรือเจ็ดนะคาดว่าน่าจะเป็นวันที่เจ็ด
ครับ
ซึ่งจะเป็นวันที่สำคัญนะดังนั้นโอกาสในการ rotation นักเตะเนี่ยก็มี
อืม
นะฮะเราคงไม่ได้ใช้ตัวผู้เล่นที่สมบูรณ์ที่สุดลงไปเล่นหรือว่าเป็นตัวที่เราคิดว่าน่าจะมีความพร้อมที่สุดลงไปเล่นนัดเจอเชียงรายหรอกอาจจะมีการผสมผสานผู้เล่นกันบ้าง
ครับ
นะครับเพื่อจะเอาตัวผู้เล่นที่ เราเราจะใช้ตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดในลงสนามกับแชมเปี้ยนลีกทุกๆนัด
อืม
ดังนั้นโอกาสในการ rotation ทีมนะครับมีมีสูงในในสัปดาห์ต่อในสัปดาห์ที่จะแข่งขันวันที่สามกับวันที่หกที่เจ็ดครับ
ครับ อ่ะสุดท้ายครับกับการที่นักรบเซรายจบในอันดับที่สองของโซนตะวันออกเฉียงเหนือเนาะทำให้ในรอบแชมเปี้ยนลีกจะต้องมีเกมเยือนถึงสามนัด
ครับ
ตรงนี้ฮะเป็นกังวลกับ กับการที่ต้องออกไปเยือนมากกว่าเกมเหย้าหรือเปล่าครับตรงนี้
อืม อืม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นรูปแบบสนามปิดเนี่ยโอกาสความเป็นทีมเยือน หรือเป็นทีมเหย้าเนี่ยแทบไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลย
อืมอืม
นะฮะโอกาสที่จะได้เปรียบเสียเปรียบก็คือเรื่องการเดินทางแค่นั้นนี่คือการเสียเปรียบ
ครับ
นะฮะแต่ว่าเราเองเล่นอยู่ใน T3 มาก็เดินทางมาพอสมควรนะฮะรู้ระบบการพักผ่อนร่างกายดีนะครับสตาฟทุกคนเข้าใจระบบการเตรียมเตรียมความพร้อมในการเดินทางดีนี่ผมเชื่อว่า
ครับ
ในเวลานี้ไม่ไม่ได้มีครับมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบสำหรับใครเป็นทีมเหย้าหรือทีมเยือนครับสำหรับแชมเปี้ยนลีกครับ
ครับ แล้วกับการที่ ฝ่ายจัดการแข่งขันได้ออกระเบียบคร่าวๆกับการที่ต้องออกไปเล่นเกมเยือนอะไรอย่างนี้ที่ดูจะมีกฎละเอียดปลีกย่อยเยอะ
ครับ
มากเหมือนกันฮะตรงนี้มองว่ามันเป็นข้อจำกัดที่ที่เราต้องปรับตัวเยอะไหมฮะ
ครับ ครับ นั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาครับบางที การเดินทางอาจจะต้องห้ามแวะใช่ไหมฮะตามที่ทางสบคและสมาคมได้กำหนดมาซึ่งเราก็สามารถที่จะไป
อืม
ปรับ adapt ได้นะครับปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์แต่ละแต่ละเที่ยวเที่ยวเดินทางที่เราเดินทางไป
ครับ
ดังนั้นไม่ไม่น่าจะมีปัญหาครับ นะฮะความพร้อมทุกอย่างเราจะเตรียมไปก่อนล่วงหน้าที่เดินทางอยู่แล้วครับ
อืมอ่ะ ครับอ่ะ
ไม่น่ามีปัญหาครับณเวลานี้ ทุกหัวใจหรือว่าทุก สายตาทุกมุมมองของของคนจังหวัดเลยเนี่ยมุ่งไปที่บอล เอฟ เอ คัพและบอลแชมเปี้ยนลีกโดยเฉพาะบอลแชมเปี้ยนลีกที่เราจะ รวมใจกันนะครับซึ่งเราตอนนี้เราได้ทำแคมเปญสำหรับสโมสรมาคือ ทั้งจังหวัดเลยนะฮะแล้วก็ทำแคมเปญ Together to ที ทู
ครับ
ซึ่งคอนเซ็ปต์ก็คือสู้ด้วยใจไปด้วยกันมุ่งหน้าสู่ Thaileague สองเราจะรวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะฮะเพื่อจะรวมพลังนะทั้งแฟนบอลคนที่สิบสองทั้ง นักเตะทั้งหมดเนี่ยมุ่งหน้าจะเดินหน้าเพื่อ จะก้าวสู่ Thaileague สองให้ได้ภายในปีนี้
โอเค
นะครับแคมเปญนี้จะออกภายในไม่กี่วันนี้ครับเพื่อจะรวมตัวคนเมืองเลยพร้อมๆกันครับ
อ่า อ่ะ ถือว่าครบอ่าได้ทั้งเป้าหมายเรียบร้อยแล้วว่าก็คือไม่มีอย่างอื่นละสำหรับเมืองเลยยูไนเต็ดก็คือการเล่นชั้นสู่
ครับ
Thaileague สองอ่ะซึ่งเป็นโอกาสครั้งสำคัญโอกาสดีมากๆด้วยเนาะอ่ะยังไงถือว่า ครบถ้วนเหมือนกันกับความพร้อมก่อนที่จะเข้าสู่ รอบแข่งขันจริงๆอีกครั้งหนึ่งยังไงต้องขอบคุณบอสเอกด้วยนะฮะที่มาแชร์ข่าวมาอัปเดตข่าวกันสำหรับเมืองเลยยูไนเต็ดครับ
ยินดีครับผม
ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ